โอเคเยอะแต่ว <Okay. S 2> ่าอย่าฝ่าติดได้เสียงแต่ว่าเพิ่นสิลองเหองเอาลองลอนร่องเซ้งจะของมาสั่นว่าจ้าเอาโอเคเออโอเคเข้ามาเนี่ยงง

Okay, so I'm going to rescue myself. Huh? I was going to get more, but you got me under pressure because tp 2 is there. Uh -huh. Uh -huh. This is how you rescue yourself. Uh -huh. Who needs tp 2 Funwa, you are and I chan and long mcconchang and thoa. I do, so Senra. Get ready to engage. เพื่อนเตียนเพื่อนทอยบัดที่เนี่กรสพเพื่อนทอยออกขึ้นนี้ได้เซ้งยินมากรสมนพวกเพื่อนทอยขึ้นออกจากมองนี้ได้ก็แสดงว่าเจ้าติดเครื่องเราออกไปเลยได้ฮะนี่แลวมีกิปเฮมฟอร์สจะขึ้นวอดยูจะเซย์อะอาคารกิเทลเฮมเวนยูสตาร์ เออโอเคกันสมมุติว่าเพันน่อนนอนถอยขึ้นนีได้แสดงว่าเจ้าฝ่าวติดเครื่องหรือเจ้าฝ่าวแล่นออกไปเด้พอเพราะว่าเพิน่นสีไดันันแลน่นอันไปเร็วไงเน,นี่ยเอาเพ่น,นี้ปูบ่าว โอเค n มัน head ละ s e how you 10% working ะโอเคค่ะมาดูกันค่ะเสียรดมากแล้วเสียดึงรดกับไ่หายดึง Any? Detector here, so you just use detector, yeah? It's it's Come it's on distracted. Go get it off บางที่ก็ดื้อดืด้อหัวดื้อคักรถอิทไทยกับมาแล้วนี่ก็แค่เราโอเชนไว้ป่ะแปลว่าไอ้จักสิแปลวันไอ้อย่างกับโซ่ป่ะจ้ะโซ่มาลากออกโอเคจ้ะเดี๋ยวคอนตินิวนะคะโอเคค่ะสรุปแล้ว OK. the phone on I you need to you, know, you, know, okay. him, yeah. you have to tell him at the how much or you tell him stop yeah. Oh, on the yeah, phone yeah. get here Where are you could to tie on on the on the pile or on the thing เออโอเค so that what that what makes that he c o n l d you c o n l d tie on there or you c o u l a tie on there that that they're o u l a be so close to the car yeah you can tie on and because when he c o u l d do มันสีปากไก่พอดเนี่ยโอเคยูยูจะก็จะ the the free gear ย yeah? า and he can pull out you out before That's what he oh, said. You know what? would we'll be nice if someone took a tablet. That made them smile a little bit. Be pill. You want to go to the rose? Or just get out from the hole here? All the way out, yeah. All the way out. I don't know if you know this, but this isn't the bit where you get stuck, up there's where you get stuck, yeah? lên xa xa, phải thang của lại xe không? nhạc đâu, tí ไปอีหลาไปขึ้นไปเอออีลาฟ้าน้องฟ้านะคะน้องฟ้าน้องฟ้าค่ะน้องฟ้าไปเลยลูกรถนี่รถไอ้ของตากับยายเนาะค่ะเพนมีแต่งตาจากว่าจากปีแล้วหลายปีครักแล้วยังแรนดียังไป ได้ตลอดตะ่กี้แม่นตาคับเองแล้วก็น้องไส้เป็นพ้นคับเป็นเ,เป็นผู้จัดการเลยล่ะบัดนี้น้องไส้ประยูนน้องไส้ไปเฮตดงานเกาหลีบัดที่นี่มีตาพยัยคับบัดที่นี่พระว่าตากับคับบ่ได้ก็เลยดรอันไอ้มู่แป๋วก็เลยได้จัดการ้าย,ายกบว่าดูแลค่ะเอาไปใส่ เปลี่ยนกระจกใหม่เดี๋ยวก็สิได้เปลี่ยนมองเงินพื้นเยียบแล้วก็สิได้เปลี่ยนเครื่องเป็นอย่างนีแต่ผู้แปลวจัดการจา้เพื่อจะให้เขาแบบว่ายังไปได้ดีสันว่าเ <c oughs> พราะว่าตาก็ขับอะไรเดียวเก็บไปนี่จะพยายครับแป้วก็ขับอะไรจ้าแป๋วขับปรเป็นเคอหู <c oughs> โอเคโอเคโอเคค่ะขึ้นได้แล้วจ้าวะยินดีที่เชฟอ๋อนอนนอนนอนอนนออวอนนสนอน่ออนนอนลอนนอนนออนนอนานนอียอนอ

おい!